พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นคำเรียกค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งมีขนาด สองจุดห้า ไมครอน หรือฝุ่นละอองอนุภาคขนาดเล็ก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางเฉลี่ยน้อยกว่า สองจุดห้า ไมครอน ฝุ่นละอองชนิดนี้ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เพราะขนาดที่เล็กมากๆของฝุ่นละอองประเภทนี้ จึงทำให้เดินทางผ่านเส้นขนในจมูกของเราไปได้ และได้นำพาสารประเภท แคดเมียม โลหะหนัก ปรอท แทรกซึมเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ กระแสเลือด และส่วนอื่นๆของตัวเรา ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในเมือง โดยส่วนใหญ่มีปัจจัยมาจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การเผาในที่โล่ง การเผาพื้นที่ ฝุ่นควันจากท่อไอเสียของการคมนาคมบนท้องถนน การก่อสร้างอาคารบ้านเรือน โรงงานอุตสาหกรรม อากาศหนาวเย็นและความชื้นในอากาศ เมื่อสูดดมฝุ่นละอองเข้าไปในร่างกาย จะทำให้เกิดโรคต่างๆกับร่างกายได้ เช่น เกี่ยวกับสมอง หลอดเลือดแดงในสมองแข็งตัว ความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมอง เกี่ยวกับปอด โรคหอบหืด มะเร็งปอด โรคภูมิแพ้ โรคหลอดลมอักเสบ เกี่ยวกับหัวใจ หัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นผิดจังหวะ วิธีปฏิบัติตัวเมื่อมลพิษฝุ่นละอองสูงขึ้น คือควรหลีกเลี่ยงหรืองดกิจกรรมกลางแจ้ง ภายในอาคารควรมีการกรองอากาศภายในให้เหมาะสม และสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากจำเป็น เช่น หน้ากากอนามัย ดัชนีคุณภาพอากาศของประเทศไทยแบ่งเป็น ห้า ระดับ คือตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองร้อยหนึ่ง ขึ้นไป ซึ่งแต่ละระดับจะเปรียบเทียบผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย จากค่าดัชนีคุณภาพอากาศ จะเห็นว่าค่าดัชนีตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย จะมีค่าเทียบเท่ามาตรฐานคุณภาพอากาศในบรรยากาศโดยทั่วไป หากดัชนีคุณภาพอากาศมีค่าสูงเกินกว่า หนึ่งร้อย แสดงว่าค่าความเข้มข้นของมลพิษทางอากาศ มีค่าเกินมาตรฐานและคุณภาพอากาศในวันนั้น จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย